วันอาทิตย์สมโภชปัสกา ยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 1 ถึง 9 เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ ขณะที่ยังมืด มารีชาวมักดาลาออกไปที่พระคูหา ก็เห็นหินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้ว นางจึงวิ่งไปหาซีโมนเปโตรกับศิษย์อีกคนหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงรัก บอกว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระคูหาแล้ว พวกเราไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน เปโตรกับศิษย์คนนั้นจึงออกไปมุ่งไปยังพระคูหา ทั้งสองคนวิ่งไปด้วยกัน แต่ศิษย์คนนั้นวิ่งเร็วกว่าเปโตรจึงมาถึงพระคูหาก่อน เขาก้มลงมองเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่บนพื้น แต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน ซีโมนเปโตรซึ่งตามไปติดๆก็มาถึง เข้าไปในพระคูหาและเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่ที่พื้น รวมทั้งผ้าพันพระเศียรซึ่งไม่ได้วางอยู่กับผ้าพันพระศพ แต่พับแยกวางไว้อีกที่หนึ่ง ศิษย์คนที่มาถึงพระคูหาก่อนก็เข้าไปข้างในด้วย เขาเห็นและมีความเชื่อ เขาทั้งสองคนยังไม่เข้าใจพระคัมภีร์ที่ว่า พระองค์ต้องทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตาย
สามบทเพลงรัก มารีมักดาลาลุกขึ้นตอนกลางคืน มุ่งเดินหน้าสู่เนินโกลโกธา แสวงหาผู้เป็นที่รัก แต่ไม่อาจพบเจอ พระคูหาว่างเปล่า นำสู่บทสรุปที่เจ็บปวด พระศพถูกขโมย เธอออกตามหาทุกหนแห่ง ในป่าช้าที่มืดมิด ในใจกลางเมืองที่อันตราย เธอถามทุกผู้คน สาวก ทูตสวรรค์ และคนสวน นางพร่ำวิงวอนอย่างสิ้นหวัง เขานำพระองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระคูหา ฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน เธอจึงกลับเป็นความรักที่แสวงหา เพลงรักบทแรก มารีมักดาลาเหนื่อยอ่อนและหมดหวังจากการตามหา เธอร่ำไห้อยู่หน้าพระคูหาขณะทูตสวรรค์ปรากฏและถามเธอ หญิงเอ๋ยร้องไห้ทำไม มีเพียงคำตอบเดียวที่อยู่ในหัวใจ เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระคูหา ฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน และเธอก็ร้องไห้อีก ความหวาดกลัวอยู่ในหัวใจของทุกผู้คนเมื่อพบทูตสวรรค์ แต่ไม่เป็นเช่นนั้นสำหรับมารีมักดาลา หัวใจของเธอบรรจุความโศกเศร้าเต็มล้นจนไม่มีที่ว่างสำหรับความหวาดกลัวหรืออารมณ์อื่นใด คำปลอบโยนของทูตสวรรค์ดูจะไร้ผลมิอาจทำให้น้ำตาเธอเหือดแห้งเธอจึงเป็นความรัก ที่ร่ำไห้ เพลงรักบทใหม่ มารีมักดาลายืนร้องไห้อยู่นอกพระคูหาแม้มีทูตสวรรค์เป็นเพื่อน มีอีกเสียงหนึ่งร้องถามเธอด้วยความห่วงใยนางเอ๋ยร้องไห้ทำไมกำลังแสวงหาใคร เธอเห็นพระองค์แต่จำไม่ได้คิดว่าเป็นคนสวน พระองค์ตรัสเรียกเธอมารี เธอหันกลับไป และร้องเรียกรับบีพระอาจารย์ พระอาจารย์ผู้นี้เคยตรัส เราเป็นชุมพาบาลที่ดีเรารู้จักแกะของเราและแกะของเราก็รู้จักเรา เราเรียกชื่อของเขาและเขาก็จำเสียงเราได้ มารี จำพระพักตร์พระองค์ไม่ได้แต่จำเสียงของคนที่เธอรักได้ เธอโผเข้ากอดพระบาท น้ำตาแห่งความเศร้า ได้ถูกแปรเปลี่ยนเป็นน้ำตาแห่งความสุข เพลงรักบทสุดท้ายจึงเริ่มขึ้น และจบลงในความสุขยินดีของหัวใจ